ถนนคนเดินภูเก็ต หลาดใหญ่ หรือ Phuket Walking Street จัดขึ้นบนถนนถลางที่ล้อมรอบด้วยตัวอาคารที่เป็นเสน่ห์ของจังหวัดภูเก็ต ด้วยสถาปัตยกรรมบ้านเรือนแบบชิโนโปรตุกีสที่ผสมผสานความเป็นศิลปะตะวันออกและตะวันตกเข้าไว้ด้วยกันอย่างสวยงาม ที่นี่มีสินค้าให้นักท่องเที่ยวได้จับจ่ายกันอย่างหลากหลาย เช่น อาหารพื้นเมือง เครื่องดื่ม ของทานเล่น ของคาว ของหวาน อาหารไทย อาหารฝรั่ง ของที่ระลึก และยังมีการจัดดนตรีสดและการแสดงตรงทางเดินให้นักท่องเที่ยวได้เพลิดเพลิน ถ้าใครมีโอกาสได้มาภูเก็ต อยากให้ลองมาเที่ยวที่นี่นะคะ